สวัสดีค่ะ มาเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้กันนะคะ อยู่หน้าบ้านข้างคอกแพะค่ะ จะเห็นแพะวิ่งอยู่นะคะ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ค่ะมะม่วง น้ำดอกไม้ต้นนี้กินอร่อยค่ะ กินอร่อยนะคะ ทุกปีเลยเราก็จะเก็บ ปีนี้ก็แล้งจัดมะม่วง ฝนไม่มีฝนชะชอบมะม่วง มันก็เลยไม่ค่อยดกนะคะ
ไม่ดกเต็มมาดู
ดกใช่ไหมเอามาดูสิ
เต็มไปหมดนะ
อ๋อเต็มดอก
ร่วงเป็นร้อยนะ
อ๋อ
คือยังติดเป็นร้อยเหมือนกัน
อุ้ยมุมนี้ลูกสวยจังเลยอะดกจริงๆไม่ได้มาดูตรงนี้
ขนาดร่วงเป็นร้อยนะเพราะว่าให้น้ำไม่ทัน มัวแต่ทำอย่างอื่น
ดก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 มะม่วงดกมากเลยค่ะ โอ้โห
กระรอกกินไปหลายลูกแล้ว อันนี้
โอ้ยฝนจะตกแล้วฟ้าร้องแล้วค่ะ
เอาไปกินห่ามกินลูกห่าม
อ่ะใส่ตะกร้า
เอาไว้แจกเพื่อนนะ
โอ้มะม่วงน้ำดอกไม้
ปลูกไม่เคยได้ขายแจกอย่างเดียว
บ้านนี้นะปลูกอะไรไม่เคยขายนะคะ ผลไม้นี่มีไว้แจกค่ะ มะม่วงส้มโอ แล้วก็มะยงชิด
ไม่แจกคนอย่างเดียวไว้เลี้ยงสัตว์ด้วย
อ๋อเลี้ยงสัตว์ด้วย เลี้ยงกระรอก
ให้นกให้กระรอกกิน
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
สวยกำลังสวย
ไม่ต้องเก็บเยอะหรอกทยอยเก็บกินไม่ทัน
เก็บนั่นแหละ เกิดมันจะเดี๋ยวกระรอกมันจะจิกก่อนไม่ได้
มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยนะคะ เอาไปจิ้มอะไรนะน้ำปลาหวานค่ะ อร่อยอย่างอร่อยเลย ชอบมากใครๆก็ชอบ เมื่อก่อนนะมีแต่คนบอกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ ต้องกินสุก กินดิบก็อร่อยค่ะอุ้ยฝนลงแล้วดีใจจังฝนลง
หามหามไม่อร่อยมาก
หามๆเนี่ยจิ้มน้ำปลาหวานอร่อยค่ะ โอ้เห็นไหมงามมากเลย ฟังตรงนี้เราไม่ได้ดูแม่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแสงนะคะ เพราะว่าฟ้ามันจะเขาบอกว่าอะไรฟ้าหลัวนะคะ ก็คือว่ามีเหมือนฝนจะตกนะแต่ยังไม่ตกเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วนะคะ เวลาที่ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสว่าง เพราะแดดไม่จ้า มันจะอะไรนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เสียงแพะร้อง เนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกมันจะเรียวๆ แล้วก็เป็นสีเหลืองทองๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของเขา ถ้ากินหำๆไปจิ้มน้ำปลาหวานจะอร่อย แต่ถ้ากินสุกเนี่ยนะ ก็ไปกินกับข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ก็อร่อย ฝั่งเนี้ยค่ะ จะ เนี่ย ลูกใหญ่ๆ โอ้ย เป็นพวงลูกใหญ่ๆ ไม่ต้องซื้อกินนะคะ มะม่วงบ้านนี้ มีมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็อะไรนะ มะม่วงแรด ขาวใหญ่ แล้วก็อะไรมะม่วงแก้ว มะม่วงอะไรอีกฮะ มีหลายมะม่วงอยู่ ไม่ต้องซื้อกินเลยค่ะ บ้านเนี้ยมะม่วงดกมาก แค่นี้ก็กินไม่ทันแหละ ต้นก็แค่นี้นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่คุ้มเลย ปลูกแค่ต้นเดียวนี่กินคุ้มค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ปีนี้ถือว่าดกนะคะ จริงๆดอกมันเต็มต้นเลย ขาวมีแต่ดอก แต่ว่าฝนไม่ตกค่ะ ถ้าจะให้มะม่วงดกนะคะ ต้องมีฝนชะช่อมะม่วงค่ะ มะม่วงถึงจะดก แต่ปีนี้ไม่มีฝน มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยนะคะ ถ้ากินห่ามนะ แล้วก็ไปจิ้ม พริกกับเกลือหรือน้ำปลาหวานนะคะ จะอร่อยมากเลย ใครไม่เคย กินลองนะคะ เนี่ย ดิฉันพาพี่สาวกินนะ พี่สาวไม่เคยกินนะ เคยกินสุก เขาโอ้ยติดใจ เนี่ยค่ะ แล้วไอ้ตรงนั้นนะ เนี่ยมีคอกแพะอยู่ตรงนี้นะ ที่บ้านนี้นะ เลี้ยงแพะด้วยนะคะ บางทีถ่ายคลิปวิดีโอทำอะไรเนี่ย ก็จะมีเสียงแพะ ร้องมานะคะ เก็บพอมาแล้วมั้งไหนล่ะตะกร้า
ตัด อันนี้ให้เลี้ยงแพะ
อ๋อ จะตัดใบมะม่วงเลี้ยงแพะ ตัดมากแล้วกินไม่ทันค่ะ